สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการขยายข่าว 1 นาทีนะครับ 1 นาทีในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ AMD Ryzen 7 5800X 3D นั่นเองนะครับ ซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ยจะเป็น CPU รุ่นล่าสุดของ AMD เลย และตัวนี้นะครับจะเป็นเหมือนจับตัว Ryzen 7 5800X เฉยๆเนี่ยมาเพิ่ม L3 Cache ที่เป็น L3 Cache แบบพวกแบบ 3 มิตินะครับ ซึ่งจะทำให้ใส่ Cache ได้มากขึ้นนะครับ จาก 32 เมกเป็น 96 เมกเลยทีเดียวนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีประสิทธิภาพด้าน gaming ที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งทาง AMD เนี่ยก็แบบได้เคลมมาว่าแบบมันจะแรงขึ้นประมาณ 15%แบบด้าน gaming อะนะ ว่าราคาเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 100 ดอลลาร์ก็คือประมาณ 3,000 บาทนะครับ ก็จะแรงขึ้นไปนะครับ ความเป็นจริงเนี่ยณตอนนี้ที่เขาปล่อยผลทดสอบออกมานะครับ ก็แรงกว่าจริงๆนะครับ แรงกว่าตัว 12900KS ของทาง Intel ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันก็แรงจริง แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของ productivity นะครับ มันไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะ AMD เขาก็ไม่ได้บอกว่าแบบเฮ้ย productivity มันจะแรงไปประมาณ 5% 15% ก็ว่ากันไป ก็ AMD เขาไม่ได้บอกเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะแรงด้าน gaming กว่าตัว 5800X เฉยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวเกมเมอร์เนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ 1 นาทีในวันนี้ ลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ